พิธาลงพื้นที่แล้วเป็นไงบ้างฮะมองว่าธรรมชาติในภูเก็ตนี้ ป่าชายเลนตอนนี้สามารถจะทำอะไรได้บ้าง
ก็ต้องแน่ ก็จำเป็นที่จะต้องรักษาไว้ครับถ้าเราไม่รักษาไว้แล้วก็ปล่อยไว้เฉยๆเนี่ยเราก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์เพราะว่าป่าชายเลนก็มีความสำคัญต่อระบบนิเวศทั้งในน้ำนะครับแล้วก็การดูดซับคาร์บอนที่น่าสนใจ
ครับ
ป่าชายเลนที่ผมเห็นมาน่าจะสักประมาณ 4-5 ที่นะครับ มีแถวฉะเชิงเทรา1ครั้งนะครับแล้วก็บางขุนเทียน1นะครับ ระยองที่เพิ่งมีเลือกตั้งซ่อมก็มีพื้นที่คล้ายๆอย่างนี้นั่งเรือเข้าไป แล้วก็เป็นการดูแลรักษาไม่ใช่แค่เอาให้ ออกจากคนให้มากที่สุดแต่เป็นการให้คนได้ใช้ประโยชน์คนได้ใช้ประโยชน์ก็จะรักมัน
ครับ
พอรักมันก็จะได้รักษามันแต่คราวนี้คำถามก็คือขึ้นอยู่กับว่าการบริหารจัดการงบประมาณแผ่นดินแล้วก็การใช้พื้นที่ของประเทศไทยมันยังไม่มีการกระจายอำนาจสักเท่าไหร่นะเพราะฉะนั้นนี่ก็ทำให้การบริหารจัดการมันทำได้ยากแต่ที่เคยเห็นก็คือมันควรที่จะคล้ายๆกับเป็น ประชารัฐจริงๆนะประชารัฐก็คือ Public กับ Private ร่วมกันเมื่อกี้ที่นายกขอมา300กว่าล้านเนี่ยถ้าอย่างที่เคยเห็นก็อาจจะเช่น ร่วมกับ บริษัทเอกชนสักบริษัทหนึ่งออกกันคนละครึ่งดูแลคนละครึ่งแล้วก็ revenue กันคนละครึ่งอะไรพวกนี้เนี่ยมันจะทำให้โอกาสแบบนี้มันเป็นไปได้เร็วมากขึ้น
ตรงนี้ท้ายสุดแล้ว
แต่ด้วยความที่บางทีพอมันเป็นท้องถิ่นเนี่ย
ครับ
กฎหมายมัน
ยาก
ยุบยิบเยอะเขาไม่ต้องการที่จะให้ท้องถิ่นมีอิสระในการขยับเคลื่อนอย่างนี้ได้จะใครเป็นคนกุมเงินคนนั้นก็มีอำนาจถ้าต้องเข้ามาแล้วก็ คนที่กุมเงินไว้จะใช้ที่ดินก็เมื่อกี้ที่ไล่กันให้ฟังแล้ว4กระทรวงมั้งเร็วๆใช่ไหมฮะก็กว่าจะได้มันจะกว่าจะทำให้มันเกิดอะไรให้มันได้ประโยชน์กับคนในท้องถิ่นในพื้นที่ดูแลคนภูเก็ตด้วยกันเองอะไรพวกนี้เนี่ย มันก็ทำได้ยากอยู่แต่ว่าถ้าให้คิดเร็วๆในลักษณะแบบนี้ได้เนี่ยถ้างบประมาณที่มาแล้วก็กับเอกชนที่ต้องการที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านนี้อย่างที่ระยองน่าเป็นของปตท.กับปตท.สผ.
ครับ
ที่นี่ก็เห็นอยู่ว่าเป็นของ SCG เขาตั้งต้นมาให้โดยที่ไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายเลยเป็นต้นเนี่ยถ้ามัน ร่วมกันได้กับ เอกชนกับป่าร่วมกันได้พวกนี้เนี่ยมันก็น่าจะทำได้ดีแต่ปัญหาของประเทศไทยตอนนี้พอเป็นเรื่องเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมที่มีเอกชนส่วนใหญ่ก็จะดูเหมือนกับว่าเป็นการทำ CSR อย่างเดียวหรือเป็นการฟอกเขียว green washing นี่เป็นคำพูดที่ทุกคนต้องคอยระมัดระวังเลยว่าเขาทำเพื่อที่จะรักษาสิ่งแวดล้อมจริงหรือเปล่าหรือว่าแค่ต้องการที่จะขายผ้าเอาหน้ารอดแก้ไขปัญหาแต่ถ้าเกิดเราตั้งใจกันทำจริงๆแล้วก็ท้องถิ่นมีการเลือกตั้งมีการยึดโยงกับพี่น้องประชาชนเนี่ยการทำ green washing หรือการทำแบบขอไปทีเนี่ยมันก็จะไม่มีโอกาสทำในต่อไป
คิดว่าอ้อมไม่ได้เนี่ย
แต่ก็ดูแล้วมีศักยภาพ
ออกได้ได้ไหมออกได้ได้
ไว้นะอ้อมไม่น่าได้น้ำมัน
ฝนตกนะ
ตกค่ะ
ฝนตกเดี๋ยวขออนุญาตนะครับขออนุญาตก่อน
ยาก
ฮะ
ตกยากเกิน
ออกมัน
ตอนนี้ฝนตกค่ะทุกคน
มันตื้นมาก
ตกไหมฮะ ตื้นมากน้ำมันลงเยอะแล้ว
เอ๊ะแต่ว่าออกไปทาง
เราก็ทางนู้นได้
ต้องเอาทางเดิม
น้ำฝ่ายค้านคุณพิมพ์ว่าจะผลักดันได้ยังไงคะในกรณีนี้
อันนี้เดี๋ยวถ้าเขาตั้งงบเข้ามามันต้องเข้ากรรมาธิการงบประมาณอยู่แล้วครับก็คือในแต่ละกระทรวงทบวงกรมแล้วก็ผู้ว่าแล้วก็ระดับอบทเนี่ยต้องเข้า ทุกปีอยู่แล้วนะครับ ถ้าเข้ามาแล้วเราได้เห็นภาพก่อนเนี่ยบางที เราก็ค้านแบบว่าเราไม่เคยเห็นแต่ถ้าเกิดเราเห็นมาก่อนเราพอเข้าใจเห็นภาพวันนี้ได้มีโอกาสเราก็จะ
อันนี้
รู้พอรู้เรื่องแล้วก็จะได้ว่ากันไปตามเนื้อผ้าว่ามีความเหมาะสมแค่ไหนอะไรยังไงเพราะว่าในถึงแล้วมันก็ต้องลงรายละเอียดว่าใช้ภาษีประชาชนคุ้มไหมรายได้ที่จะกลับมาประมาณเท่าไหร่จะเป็นภาษีต่อท้องถิ่นอีกเท่าไหร่ ต้องดูแต่ว่าอย่างที่บอกว่าพวกนี้บางทีมันวัดเป็นมูลค่าเงินไม่ได้ไงมันคือ การอนุรักษ์ในเชิงระบบนิเวศที่อยู่ในน้ำด้วยแล้วก็อยู่ที่อยู่ในอากาศด้วยเพราะว่าอย่างที่เราคุยกันมาตั้งแต่ต้นนะว่าคราวนี้เรามาสังเกตไหมเรามาภูเก็ตนี่เราไม่ได้มาเหมือนนักการเมืองคนอื่นที่มาแล้วก็ดูว่าจะไปเที่ยวที่ไหนจะไปสร้างมารีนาใหม่ที่ไหนจะไปสร้างสนามบินใหม่ยังไงแต่เราดูว่าทุกอย่างมันมีราคาที่ต้องจ่ายท่องเที่ยวก็มีราคาที่ได้เข้าประเทศแต่ก็มีราคาที่ประเทศต้องจ่ายเช่นเดียวกันเช่นน้ำประปาเช่นขยะเช่นอะไรพวกนี้ก็เลยต้องให้เห็นภาพทั้งอุปทานอุปสงค์ของท่องเที่ยวเห็นทั้งเรื่องของ ระบบย่อยไม่ใช่แค่ระบบใหญ่แล้วก็เรื่องของ
เห็นไม่หมด ไม่เป็นไร
ดูแลคนภูเก็ตให้เท่าๆกับดูแลนักท่องเที่ยวที่มาภูเก็ตไม่งั้นเราก็จะเห่อกันไปดูแลนักท่องเที่ยวในภูเก็ตแต่ว่าไอ้คนภูเก็ตที่เป็นคนท้องถิ่นของชาวบ้านได้รับผลกระทบเยอะ
อันนี้ว่าเป็นไงบ้างฮะถ้าโครงการนี้ประชาชนจะได้ประโยชน์ยังไงบ้างในพื้นที่
คน
มองไงมอง
พื้นที่ได้ก่อนครับ
ครับ
หมายถึงว่าถ้าคนพื้นที่ได้คนในเกาะภูเก็ตได้แล้วคนในประเทศไทยได้ครับเพราะถ้าคนมาเที่ยวที่นี่ถ้าท่านเห็นนะปกติคนมาเที่ยวไม่มาเลย
อืม
มันไม่ใช่ที่ท่องเที่ยวแต่ถ้าเราทำให้มันเป็นที่ท่องเที่ยวได้เนี่ย
The destination นะ
destination ใหม่เนี่ยคนก็เอาเงินมากินมาใช้ ขอกินมาใช้ อ๋อโอเคนั่งไหนก็ได้
อ่า
เดี๋ยวป่วยไหม
โอเคได้ครับ
ครับ
ได้ค่ะ
ข้างในดีกว่านะครับเดี๋ยวเปียกกัน
เข้าไปค่ะ
ผมชินแล้ว
หมดฮะ เชิญครับ
อันนี้คือการทำงานของฝ่ายค้านเชิงรุก
อ่า
แน่นอนครับแน่นอน สะสมประสบการณ์สะสมความรู้ไปเรื่อยๆพอจะทำแล้วมันจะได้เปี้ยงเดียวจบ
โอเคค่ะ
ครับ